ความเสียใจมันเป็นเหมือนน้ำหนักที่เราต้องแบกติดตัวมาตลอดหลายวัน หลายเดือน หรือหลายปี บางครั้งเราอาจไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าเรายังแบกมันอยู่ จนกระทั่งมีบางเหตุการณ์เล็กๆในชีวิต ที่ทำให้เรารู้สึกเหมือนหัวใจถูกรั้งเอาไว้ เรารู้สึกเจ็บปวด รู้สึกผิด หรือแม้แต่รู้สึกโทษตัวเองที่เคยทำผิดพลาด หลายคนพยายามจะลืม หลายคนพยายามจะวิ่งหนี แต่ความจริงคือ ความเสียใจไม่สามารถหายไปด้วยการวิ่งหนีหรือปิดตาตัวเอง มันจะยังคงอยู่ในเงามืดของใจ และบางครั้งมันก็แผ่เงาออกมาทำให้ชีวิตของเราหยุดชะงัก แต่ธรรมะสอนให้เรารู้จักการปล่อยวาง การปล่อยวางไม่ได้หมายความว่าเราจะลืมสิ่งที่เกิดขึ้น หรือไม่เคยรู้สึกเจ็บปวด แต่การปล่อยวางคือ หยุดฝังตัวเองอยู่ในความเจ็บปวด และยอมรับว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิต เป็นบทเรียน เป็นประสบการณ์ที่ช่วยให้เราเติบโต การให้อภัยตัวเองคือขั้นตอนสำคัญที่สุดของการปล่อยวาง เมื่อเรามีความเสียใจเพราะความผิดพลาดในอดีต หรือเพราะความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นกับตัวเองหรือผู้อื่น เรามักจะโทษตัวเองไม่เลิก บางครั้งเราพูดกับตัวเองในใจว่า ฉันทำพลาด ฉันไม่ดีพอ ฉันสมควรถูกลงโทษ แต่เมื่อเราหยุดและหันมามองตัวเองอย่างเมตตา เราจะเริ่มเข้าใจว่า ความผิดพลาดเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับทุกคน ไม่มีใครบนโลกนี้ที่ไม่เคยทำผิดพลาด และสิ่งที่เราทำผิดพลาดนั้น ก็ไม่ใช่ตัวเราทั้งหมด แต่เป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ชีวิต การให้อภัยตัวเอง จึงเป็นเหมือนการเปิดประตูให้หัวใจได้หายใจ ให้เราปลดปล่อยน้ำหนักของความเสียใจที่เคยกดทับเราออกไป และสร้างความสงบในใจให้กลับคืนมา เมื่อตัวเราได้รับการให้อภัยจากตัวเอง ใจของเราจะไม่หนักอีกต่อไป และเราจะสามารถเดินต่อไปข้างหน้าได้อย่างเบาสบาย เราจะสามารถเรียนรู้ที่จะรักตัวเอง แม้ในวันที่เราอ่อนแอหรือพลาดพลั้ง ความเสียใจไม่ได้เป็นศัตรู แต่เป็นครูผู้ชี้ทาง ถ้าเราเรียนรู้ที่จะฟังมัน เข้าใจมัน และปล่อยวางมัน เราจะพบว่าความสงบและความรักที่แท้จริงอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม ความเสียใจ บางครั้งมันมาเงียบๆ เหมือนลมหนาวที่พัดผ่านหัวใจของเรา บางครั้งมันก็มาอย่างรุนแรง เหมือนพายุฝนที่ทุบกระหน่ำใส่ชีวิตเราโดยไม่ทันตั้งตัว เราทุกคนต่างเคยรู้จักกับความเจ็บปวดนี้ ไม่ว่าจะเป็นความเสียใจจากความผิดพลาดในอดีต ความสูญเสีย ความผิดหวัง หรือแม้แต่การโทษตัวเองที่ไม่ดีพอ หลายคนพยายามจะหนีความเสียใจ พยายามลืมมัน พยายามทำตัวให้ยุ่งเพื่อไม่ต้องเผชิญหน้ากับความรู้สึกเจ็บปวด แต่ความจริงก็คือ เราไม่สามารถหนีจากตัวเองได้ ทุกครั้งที่เราหลบเลี่ยง ความเจ็บปวดก็ยังคงซ่อนอยู่ในเงามุมของหัวใจ มันรอเวลาที่จะกลับมาเตือนเราอีก ธรรมะสอนให้เราเข้าใจว่า ความเสียใจไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นครู ครูผู้เงียบสงบ ที่ชี้ให้เรารู้จักตัวเองมากขึ้น ครูที่ทำให้เรามองเห็นความเปราะบางของใจ และให้เราเรียนรู้ที่จะรักตัวเองมากขึ้น การปล่อยวางไม่ได้หมายความว่าเราต้องลืมสิ่งที่เกิดขึ้น หรือทำเหมือนว่าความเจ็บปวดไม่เคยมีอยู่ แต่หมายความว่าเราหยุดฝังตัวเองอยู่ในความทุกข์นั้น เราเริ่มเรียนรู้ที่จะปล่อยน้ำหนักของความเสียใจออกจากหัวใจ ให้ใจได้หายใจ ให้ตัวเราได้มีชีวิตอีกครั้ง และนี่คือหัวใจสำคัญ การให้อภัยตัวเอง หลายครั้งความเสียใจเกิดขึ้น เพราะเราโทษตัวเอง เพราะเรารู้สึกผิด หรือคิดว่าตัวเองไม่ดีพอ เราพูดกับตัวเองในใจว่า ฉันทำพลาด ฉันสมควรถูกลงโทษ แต่ความจริงคือ ความผิดพลาดเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับทุกคน ไม่มีใครบนโลกนี้ไม่เคยทำผิดพลาด และความผิดพลาดนั้นก็ไม่ได้เป็นตัวตนของเราโดยสมบูรณ์ มันเป็นเพียงบทเรียนชีวิตที่ช่วยให้เราเติบโต การให้อภัยตัวเองคือการปลดปล่อยตัวเองจากโซ่ตรวนแห่งความผิดพลาด เมื่อเราหันมามองตัวเองด้วยความรักและความเมตตา เราจะเข้าใจว่า เราเป็นมนุษย์ที่มีทั้งข้อดีและข้อผิดพลาด การให้อภัยตัวเองทำให้หัวใจของเราหายเหนื่อย และให้เราเดินต่อไปด้วยความสงบ เมื่อเราปล่อยวางความเสียใจและให้อภัยตัวเอง ใจของเราจะเบาลง เราจะไม่ถูกพันธนาการด้วยอดีตอีกต่อไป เราจะสามารถรักตัวเองได้ แม้ในวันที่เราอ่อนแอหรือพลัดพลั้ง เราจะสามารถเรียนรู้ที่จะอยู่กับตัวเองอย่างสงบ และเข้าใจความจริงของชีวิตมากขึ้น ความเสียใจไม่ใช่สิ่งที่เราต้องต่อสู้หรือหลบหนี มันคือครูที่ชี้ให้เราเห็นหนทางของการเติบโต การให้อภัยตัวเองคือกุญแจที่เปิดประตูสู่ความสงบ และการปล่อยวางคือสะพานที่นำเราไปสู่ความสุขที่แท้จริง
ความเสียใจมันเป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนเคยพบเจอ ไม่ว่าจะเล็กน้อยหรือมากมาย มันเหมือนเงาที่ติดตามเราไปทุกที่ บางครั้งเรามองไม่เห็นชัดเจน แต่เราก็รู้สึกได้ถึงความหนักหน่วงที่กดทับหัวใจ บางครั้งความเสียใจมาพร้อมกับเสียงสะท้อนของอดีต ความพลาดพลั้งที่เราไม่อาจแก้ไข ความเจ็บปวดที่เกิดจากความผิดหวัง หรือความสูญเสียที่ไม่สามารถนำกลับคืน หลายคนพยายามวิ่งหนีจากความเสียใจ พยายามลืม พยายามซ่อนมัน หรือพยายามทำตัวให้ยุ่ง เพื่อไม่ต้องเผชิญกับความเจ็บปวด แต่ความจริงก็คือ เราไม่สามารถหลบหนีตัวเองได้ ทุกครั้งที่เราปฏิเสธความเสียใจ มันก็ยังคงซ่อนอยู่ในมุมมืดของจิตใจ และรอเวลาที่จะกลับมาทำให้เราเจ็บปวดอีก ธรรมะสอนให้เรามองความเสียใจในมุมที่แตกต่างออกไป มองว่ามันไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นครูผู้เงียบสงบ ครูที่คอยชี้ให้เรารู้จักตัวเอง ลึกลงไปในหัวใจของเรา ครูที่ช่วยให้เรามองเห็นความเปราะบางของใจ และเรียนรู้ที่จะรักตัวเองมากขึ้น การปล่อยวางความเสียใจไม่ใช่การลืมสิ่งที่เกิดขึ้น หรือทำเหมือนไม่เคยเจ็บปวด แต่เป็นการหยุดฝังตัวเองอยู่ในความทุกข์ การปล่อยวางคือการเปิดพื้นที่ให้หัวใจได้หายใจ ให้เราสามารถยืนอยู่กับปัจจุบันได้อย่างสงบ การปล่อยวางคือการเข้าใจว่า อดีตเกิดขึ้นแล้วไม่อาจเปลี่ยนแปลงได้ แต่เราเลือกที่จะอยู่กับมันอย่างสงบ และไม่ปล่อยให้มันกำหนดชีวิตของเราอีก และนี่คือหัวใจของเรื่องการให้อภัยตัวเอง หลายครั้งความเสียใจเกิดขึ้นเพราะเราโทษตัวเอง เรารู้สึกผิด เรารู้สึกว่าเราไม่ดีพอ เราพูดกับตัวเองในใจว่า ฉันทำพลาด ฉันสมควรถูกลงโทษ แต่ความจริงก็คือ ความผิดพลาดเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับทุกคน ไม่มีใครบนโลกนี้ไม่เคยทำผิดพลาด และความผิดพลาดนั้นไม่ได้เป็นตัวตนของเราโดยสมบูรณ์ มันเป็นเพียงบทเรียนชีวิตที่ช่วยให้เราเติบโต การให้อภัยตัวเองคือการปลดปล่อยตัวเองจากโซ่ตรวนแห่งความผิดพลาด เมื่อเราหันมามองตัวเองด้วยความรักและความเมตตา เราจะเริ่มเข้าใจว่าเราเป็นมนุษย์ที่มีทั้งข้อดีและข้อผิดพลาด การให้อภัยตัวเองทำให้หัวใจของเราเบาลง เราจะสามารถเดินต่อไปได้ โดยไม่ถูกพันธนาการด้วยความผิดพลาดในอดีต และนี่คือหัวใจของเรื่องการให้อภัยตัวเอง เมื่อตัวเรายอมรับตัวเองและให้อภัยตัวเอง ความเสียใจไม่ใช่สิ่งที่ทำร้ายเราอีกต่อไป แต่กลับกลายเป็นครูผู้คอยเตือนให้เราเติบโต เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราเข้าใจชีวิตอย่างลึกซึ้ง เราเรียนรู้ที่จะอยู่กับตัวเอง แม้ในวันที่อ่อนแอหรือพลาดพลั้ง เราเรียนรู้ที่จะรักตัวเอง แม้ในวันที่ไม่สมบูรณ์ ความเสียใจไม่ใช่สิ่งที่เราต้องต่อสู้หรือหลบหนี มันคือครูที่คอยชี้ทาง การให้อภัยตัวเองคือกุญแจที่เปิดประตูสู่ความสงบ และการปล่อยวางคือสะพานที่พาเราไปสู่ความสุขที่แท้จริง
แนวเล่าธรรมะ เมื่อเรายอมรับว่า ความเสียใจเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต เราจะเริ่มมองเห็นสิ่งที่อยู่ลึกลงไปกว่า ความรู้สึกเจ็บ สิ่งนั้นคือ ความจริง ความจริงที่ว่าทุกสิ่งในโลกนี้ล้วนไม่เที่ยง ไม่แน่นอน ไม่อยู่ในอำนาจของเราเลย เรามักเสียใจ เพราะเรายังยึดถือในสิ่งที่เราอยากให้มันเป็น เรายังอยากให้เขาอยู่ เราอยากให้เรื่องราวกลับไปดีเหมือนเดิม เรายังอยากให้ความผิดพลาดในวันนั้นไม่เคยเกิดขึ้น แต่โลกนี้ไม่เคยเป็นไปตามใจเราทุกอย่าง พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า สิ่งใดเกิดขึ้น สิ่งนั้นย่อมดับไป นี่คือความจริงที่เรียบง่าย แต่ลึกซึ้ง ไม่มีสิ่งใดคงอยู่ตลอดไป ไม่ว่าความสุข ความทุกข์ หรือแม้แต่ความเสียใจ ทุกสิ่งเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไปตามเหตุปัจจัยของมัน เราทุกคนต่างเคยผ่านเหตุการณ์ที่ทำให้ใจสั่นไหว บางคนเสียใจ เพราะคำพูดที่ไม่ได้ตั้งใจ บางคนเสียใจ เพราะความรักที่ไม่สมหวัง บางคนเสียใจ เพราะการจากลาหรือการสูญเสียคนที่รัก แต่ไม่ว่ารูปแบบของความเสียใจจะเป็นอย่างไร จุดเริ่มต้นของมันมักเกิดจากการยึดถือ เรายึดว่าสิ่งนั้นต้องเป็นของเรา เรายึดว่าความสุขต้องอยู่กับเราตลอดไป เรายึดว่าชีวิตต้องเป็นไปตามที่เราคิดไว้ แต่เมื่อสิ่งเหล่านั้นไม่เป็นไปตามใจ ความทุกข์จึงเกิดขึ้น และความเสียใจจึงผลิบานในใจของเราอย่างเงียบงัน การปล่อยวางจึงไม่ใช่เรื่องของการฝืนใจ แต่คือการเข้าใจความจริงของชีวิตอย่างอ่อนโยน คือการยอมรับว่าเราทำได้ดีที่สุดในช่วงเวลานั้น คือการมองเห็นว่า แม้สิ่งต่างๆ จะไม่เป็นอย่างที่หวัง แต่มันก็มีคุณค่าในฐานะบทเรียนชีวิต บางครั้งเราต้องเจ็บเพื่อเข้าใจ ต้องล้มเพื่อเรียนรู้ ต้องสูญเสียเพื่อมองเห็นคุณค่าของสิ่งที่ยังอยู่ และต้องผ่านความเสียใจ จึงจะรู้ว่าความสุขที่แท้จริงนั้น ไม่ได้อยู่ที่การได้มา แต่อยู่ที่การยอมรับ
การให้อภัยตัวเองก็เริ่มจากตรงนี้ จากการยอมรับว่า ฉันคือมนุษย์คนหนึ่งที่มีทั้งแสงและเงา วันที่เราพลาด เราอาจพูดผิด อาจตัดสินใจผิด หรือทำสิ่งที่ไม่ควรทำ แต่วันนั้นเราก็อาจไม่มีปัญญาเท่ากับวันนี้ เราอาจยังไม่เข้าใจเท่าตอนนี้ ดังนั้นจึงไม่ยุติธรรมเลย หากเราจะเอาปัญญาของวันนี้ไปลงโทษตัวเราในวันนั้น เมื่อเรารู้จักมองตัวเองด้วยเมตตา เราจะเริ่มเห็นความงามบางอย่างในความไม่สมบูรณ์ เราจะเริ่มเห็นว่า แม้เราจะพลาด แต่เราก็พยายาม แม้เราจะล้ม แต่เราก็ยังลุกขึ้นมาได้ ความเสียใจจะค่อยๆกลายเป็นความเข้าใจ ความเข้าใจจะค่อยๆกลายเป็นความสงบ และความสงบจะค่อยๆกลายเป็นการให้อภัยตัวเอง ในวินาทีที่เรายอมให้อภัยตัวเองอย่างแท้จริง เราจะรู้สึกเหมือนยกภูเขาออกจากอก หัวใจที่เคยหนักกลับเบา รอยแผลที่เคยเจ็บกลับเป็นรอยยิ้มอ่อนโยน เราจะไม่ต้องหนีอดีตอีกต่อไป เพราะเราได้คืนดีกับตัวเองแล้ว
ในชีวิตประจำวันของเรา ความเสียใจไม่ได้เกิดจากเรื่องใหญ่เสมอไป บางครั้งมันเกิดจากคำพูดเล็กๆ ของใครบางคน จากการถูกเข้าใจผิด จากความคาดหวังที่ไม่เป็นจริง หรือแม้แต่จากความรู้สึกที่ว่าเรายังไม่ดีพอ สิ่งเหล่านี้ค่อยๆสะสมในใจ เหมือนฝุ่นที่จับอยู่บนกระจกหัวใจทีละน้อย จนวันหนึ่ง เรามองชีวิตผ่านกระจกบานเดิม แต่ภาพกลับไม่ชัดอีกต่อไป เพราะฝุ่นแห่งความเสียใจได้บดบังความใสของใจเราไว้ การปล่อยวางในชีวิตประจำวันจึงเริ่มจากสิ่งเล็กๆ เริ่มจากการสังเกตใจตัวเองว่า ตอนนี้เรากำลังแบกอะไรอยู่หรือเปล่า บางครั้งเพียงแค่เราหยุดและถามตัวเองด้วยความอ่อนโยน เราก็จะพบว่ามีเรื่องเล็กๆมากมายที่เราไม่จำเป็นต้องถือไว้ เราโกรธใครบางคน เราเสียใจที่ไม่ได้คำขอโทษ แต่แท้จริงแล้ว ความเสียใจนั้นไม่ได้เกิดจากเขา มันเกิดจากการที่เรายังอยากให้เขาเข้าใจ เรายังอยากให้เขาเปลี่ยน เราอยากให้เขามองเราในแบบที่เราคิดว่า เราควรได้รับ แต่เมื่อเขาไม่เป็นอย่างนั้น เราก็ทุกข์ การปล่อยวางจึงไม่ได้หมายถึงการยอมแพ้ แต่คือการคืนสิ่งที่เราไม่จำเป็นต้องถือไว้ คือการวางความคาดหวังลงชั่วคราว แล้วหายใจเข้าออกด้วยความเข้าใจ ลองคิดดูสิ หากเรากำลังถือของหนักอยู่เต็มมือ จะมีที่ว่างเหลือไหมสำหรับสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามาในชีวิต หัวใจก็เช่นกัน หากเรายังเต็มไปด้วยความเสียใจ โกรธ เกลียด หรือความรู้สึกผิด แล้วเราจะมีที่ว่างเหลือไว้ให้ความสุข หรือความสงบเข้ามาได้อย่างไร เมื่อเราเริ่มวางของหนักลงทีละชิ้น ใจเราก็เริ่มเบาลงทีละน้อย บางครั้งการปล่อยวางไม่ต้องเริ่มจากการให้อภัยใครเลย แต่เริ่มจากการยอมรับความจริง ยอมรับว่าเขาอาจไม่เข้าใจเรา ยอมรับว่าเรื่องบางเรื่องไม่มีคำอธิบาย และยอมรับว่า อดีตไม่อาจย้อนกลับไปแก้ไขได้ แต่เราเลือกได้ว่าจะอยู่กับมันอย่างไร บางคนยังโกรธตัวเองเพราะเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อหลายปีก่อน ทั้งที่เรื่องนั้นผ่านไปนานแล้ว แต่ในใจยังวนเวียนอยู่กับคำว่า ถ้าวันนั้นฉันทำแบบนั้น ถ้าฉันไม่พูดแบบนี้ แต่โยมเอ๋ย ถ้าของวันวานนั้น มันไม่มีอยู่จริงอีกต่อไปแล้ว มันคือเพียงภาพจำที่เราฉายซ้ำในใจ และยิ่งเราฉายบ่อยเท่าไหร่ ความเสียใจก็ยิ่งเข้มข้นเท่านั้น สิ่งที่เราทำได้ไม่ใช่ กลับไปเปลี่ยนอดีต แต่คือการเปลี่ยนความสัมพันธ์ระหว่างเรากับอดีต เมื่อก่อนเราอาจเห็นมันเป็นแผล แต่วันนี้เราเลือกที่จะเห็นมันเป็นบทเรียน แผลนั้นยังอยู่ แต่ไม่เจ็บอีกต่อไป มันเป็นกลายเป็นร่องรอยที่สอนให้เราระมัดระวังมากขึ้น และสอนให้เรารักตัวเองให้มากกว่าเดิม ในแต่ละวัน หากเราหมั่นฝึกใจให้ระลึกว่า สิ่งใดเกิดขึ้นแล้ว ก็จงเรียนรู้แล้ววางลงเถิด ใจเราจะเริ่มสงบขึ้นทีละน้อย เหมือนผิวน้ำที่หยุดขึ้นเพราะลมในใจสงบ การปล่อยวางจึงไม่ใช่เรื่องที่ต้องทำทีเดียวหมด แต่เป็นการฝึกปล่อยวางทุกวัน เหมือนการกวาดบ้าน ถ้าเรากวาดทุกวัน บ้านก็สะอาด ถ้าเราปล่อยให้ฝุ่นเกาะทุกวัน มันก็สกปรก และหนักขึ้น หัวใจก็เช่นกัน ถ้าเราฝึกปล่อยวางทีละน้อย ใจเราก็จะใสขึ้น เบาขึ้น และสงบขึ้น
บางครั้งการให้อภัยตัวเอง กลับเป็นสิ่งที่ยากที่สุดในชีวิตของมนุษย์ เพราะเรามักจะใจดีกับคนอื่น แต่กลับโหดร้ายกับตัวเอง
เรายอมให้อภัยคนที่ทำร้ายเรา เรายอมเข้าใจคนที่พูดจาไม่ดีกับเรา แต่เมื่อถึงคราวที่เราทำพลาดเอง เรากลับไม่ยอมยกโทษให้ตัวเองเลย เรามักจะพูดกับตัวเองในใจว่า ฉันไม่ควรทำแบบนั้นเลย ฉันไม่น่าพูดแบบนั้น ฉันไม่น่าปล่อยให้เรื่องเป็นแบบนี้ แล้วเราก็ลงโทษตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่า ด้วยความคิดเหล่านี้ เราคิดว่าเรากำลังรับผิดชอบ แต่ความจริงแล้ว เรากำลังทำร้ายตัวเองอย่างเงียบๆ เราอาจจะไม่รู้ตัวว่า การไม่ให้อภัยตัวเอง คือการสร้างกำแพงกั้นระหว่างตัวเราในอดีต กับตัวเราในปัจจุบัน เราปล่อยให้ตัวเราคนเมื่อวาน ถูกขังอยู่ในคุกแห่งความรู้สึกผิด ทั้งที่ตัวเราคนวันนี้ พร้อมจะเติบโตและเดินต่อไปข้างหน้าแล้ว หัวใจของการให้อภัยตัวเอง จึงเริ่มต้นจากความเข้าใจ เข้าใจว่าวันนั้นเราทำดีที่สุดแล้ว เข้าใจว่าตอนนั้นเราอาจยังไม่รู้เท่าทัน และเข้าใจว่าการผิดพลาดไม่ใช่จุดจบของชีวิต แต่มันคือครูผู้ยิ่งใหญ่ ไม่มีใครที่ไม่เคยทำผิด แม้แต่นักปราชญ์ พระอริยเจ้า หรือผู้มีปัญญาทั้งหลาย ล้วนเคยมีช่วงเวลาที่พลาด แต่สิ่งที่ทำให้เขาเติบโต ไม่ใช่การลงโทษตัวเอง แต่คือการเรียนรู้และให้อภัยตัวเอง ลองมองตัวเองเหมือนเพื่อนคนหนึ่งที่กำลังเจ็บปวด ถ้าเพื่อนของเรามาบอกว่า ฉันทำพลาด ฉันแย่มาก เราจะพูดกับเขาอย่างไร เราคงไม่ซ้ำเติม แต่เราจะพูดว่า ไม่เป็นไรนะ เธอทำดีที่สุดแล้ว แล้วทำไมเราถึงพูดแบบนั้นกับตัวเองไม่ได้ เพราะเรามักลืมว่าตัวเราก็เป็นมนุษย์คนหนึ่ง ที่สมควรได้รับความเมตตาเช่นเดียวกัน การให้อภัยตัวเองไม่ได้แปลว่าเราปล่อยผ่านความผิด แต่แปลว่าเรายอมรับมัน เรียนรู้จากมัน และเลือกที่จะไม่ให้มันทำร้ายเราต่อไป เมื่อตัวเรายอมให้อภัยตัวเองอย่างแท้จริง เราจะเริ่มรู้สึกถึงความอบอุ่นภายในใจ เหมือนมีแสงเล็กๆลอดผ่านกำแพงแห่งความมืดออกมา มันไม่ใช่ความสุขฉับพลัน แต่มันคือความสงบที่ค่อยๆก่อขึ้นจากความเข้าใจ ความเข้าใจนี้จะค่อยๆแผ่ขยาย จากการให้อภัยตัวเอง ไปจนถึงการให้อภัยคนอื่น เราจะไม่มองใครด้วยความโกรธอีกต่อไป เพราะเรารู้แล้วว่า มนุษย์ทุกคนต่างก็เคยพลาด และต่างก็ต้องการโอกาสให้ตัวเองทั้งนั้น บางครั้ง เราต้องร้องไห้ก่อนถึงจะยิ้มได้ ต้องยอมรับความผิดก่อน ถึงจะเห็นคุณค่าของการให้อภัย และต้องกอดตัวเองให้แน่นๆก่อน ถึงจะรู้ว่า ความรักที่แท้จริง เริ่มต้นจากข้างในใจของเราเอง โยมเอ๋ย อย่ากลัวที่จะให้อภัยตัวเอง เพราะการให้อภัยไม่ได้ลบอดีต แต่เปลี่ยนความหมายของมัน จากสิ่งที่เคยทำร้ายใจเรา ให้กลายเป็นสิ่งที่ทำให้เราเติบโตขึ้น ในวันที่เรายกโทษให้ตัวเองได้ เราจะเห็นว่าชีวิตไม่ได้ขมเหมือนเมื่อก่อน เราจะเริ่มยิ้มกับตัวเองในกระจก และพูดได้อย่างอ่อนโยนว่า ฉันเข้าใจเธอแล้วนะ ไม่เป็นไรแล้ว
บางครั้งความเสียใจไม่ใช่เพราะสิ่งที่คนอื่นทำกับเรา แต่เป็นเพราะสิ่งที่เราทำกับตัวเอง เรามักจะเฝ้าย้อนคิด ย้อนมอง ย้อนรู้สึกกับเรื่องเดิมๆซ้ำแล้วซ้ำเล่า คำพูดหนึ่งที่พูดผิดในอดีต การตัดสินใจครั้งหนึ่งที่เราคิดว่าพลาด หรือแม้แต่การไม่กล้าทำบางสิ่งในเวลาที่ควรทำ ทั้งหมดนั้นกลายเป็นเงาหนักที่เกาะอยู่ในใจ แต่รู้ไหมว่าการคิดถึงมันไม่ผิด สิ่งที่ทำให้เราทุกข์ไม่ใช่ความทรงจำ แต่อยู่ที่การไม่ยอมให้อภัยตัวเอง เพราะเมื่อใจยังไม่ให้อภัยตัวเอง มันจะมองทุกความทรงจำผ่านสายตาของความผิด เราจะไม่เห็นบทเรียนในสิ่งที่เกิดขึ้น เราจะเห็นแต่ความล้มเหลวของตัวเอง เราจะไม่เห็นคุณค่าของการเติบโต เราจะเห็นแต่บาดแผลที่เราสร้างขึ้นเองในพระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ได้ตรัสว่า อัตตนาโจทยัตตานัง จงตักเตือนตนด้วยตนเอง คำว่าตักเตือนไม่ได้หมายถึงการดุด่าตัวเอง หรือกดข่มใจให้ทุกข์ แต่หมายถึงการรู้ตัวและสอนใจด้วยความเมตตา
เพราะใจที่รู้ผิดโดยไม่เข้าใจย่อมทุกข์ แต่ใจที่รู้ผิดแล้วให้อภัยตัวเองย่อมเติบโต เมื่อเรายอมรับว่าเราก็แค่คนหนึ่งที่ยังเรียนรู้ชีวิตอยู่ เราจะเริ่มปลดปล่อยความคาดหวังที่เคยสร้างไว้กับตัวเอง เราจะเริ่มเห็นว่าทุกครั้งที่เราพลาดคือการเปิดโอกาสให้เราเข้าใจชีวิตลึกขึ้น และเมื่อเข้าใจชีวิตมากขึ้น เราก็จะเริ่มเข้าใจผู้อื่นได้มากขึ้นด้วย คนที่ยังโกรธตัวเองมักจะเผลอโกรธคนอื่นด้วย เพราะใจที่ยังไม่อภัยตัวเองมันจะมองโลกด้วยความแคบและแข็ง แต่เมื่อเราเริ่มให้อภัยตัวเอง ความอ่อนโยนจะกลับคืนมา เราจะมองความผิดของคนอื่นด้วยความเข้าใจไม่ใช่ความโกรธ เหมือนต้นไม้ที่เคยแห้งเฉาเพราะไม่ได้รับน้ำ พอเราเริ่มรดน้ำแห่งเมตตาให้ตัวเอง ใบของมันก็ค่อยๆแตกหน่อใหม่ หัวใจของเราก็เช่นกัน เมื่อได้รับการให้อภัยจากตัวเอง มันจะเริ่มเติบโตขึ้นอย่างเงียบๆแต่มั่นคง การให้อภัยตัวเองไม่ใช่เรื่องของวันเดียวหรือชั่วข้ามคืน แต่มันคือการฝึกใจ ฝึกที่จะยอมรับ ฝึกที่จะเข้าใจ ฝึกที่จะไม่ลงโทษตัวเองในสิ่งที่ผ่านไปแล้ว ลองหลับตาแล้วพูดกับใจว่า ฉันไม่สมบูรณ์แบบ และฉันไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ ฉันขอโทษตัวเองที่เคยโกรธ เคยเกลียด เคยไม่เข้าใจตัวเอง วันนี้ฉันจะเริ่มต้นใหม่ด้วยหัวใจที่ให้อภัย ถ้าเราพูดประโยคนี้ด้วยความตั้งใจจริง ใจของเราจะรู้สึกเหมือนมีแสงอุ่นๆส่องเข้ามาในส่วนลึกที่สุดของความเศร้า มันอาจไม่หายไปทันที แต่มันเริ่มเบาบางลง และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการปล่อยวางที่แท้จริง
บางครั้ง ความเสียใจไม่ได้เกิดจากสิ่งที่คนอื่นทำกับเรา แต่มันเกิดจากสิ่งที่เราทำกับตัวเอง จากคำพูดที่เผลอพูดผิด จากการตัดสินใจที่พลาด หรือจากสิ่งที่เราไม่กล้าทำในเวลาที่ควรทำ แล้วเราก็เฝ้าย้อนคิด ย้อนรู้สึก ซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่แท้จริงแล้ว สิ่งที่ทำให้เราทุกข์ไม่ใช่ความทรงจำ หากคือการไม่ให้อภัยตัวเองต่างหาก ใจที่ยังไม่ให้อภัยตัวเอง จะมองทุกความทรงจำผ่านสายตาของความผิด จะเห็นแต่บาดแผล ไม่เห็นบทเรียน จะเห็นแต่ความพลาด ไม่เห็นการเติบโต พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า อัตนาโจทยตานัง จงตักเตือนตนด้วยตนเอง ไม่ใช่เพื่อลงโทษใจ แต่เพื่อสอนใจด้วยเมตตา เพราะเมื่อเรายอมรับว่าเราก็แค่คนคนหนึ่งที่ยังเรียนรู้ชีวิตอยู่ เราจะเริ่มปลดปล่อยความคาดหวัง และเข้าใจว่าความผิดพลาดไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือบทเรียนของการเริ่มต้นใหม่ เมื่อเราให้อภัยตัวเอง ใจเราจะอ่อนโยนขึ้น เราจะเข้าใจความทุกข์ของคนอื่นมากขึ้น เราจะหยุดตัดสิน และเริ่มเข้าใจ เพราะคนที่ให้อภัยตัวเองได้ ย่อมมีที่ว่างให้ให้อภัยผู้อื่นด้วย ลองพูดกับใจของเราดูสิ ว่าฉันไม่สมบูรณ์แบบ และฉันไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ ฉันขอโทษตัวเองที่เคยโกรธ เคยเกลียด เคยไม่เข้าใจ วันนี้ฉันจะเริ่มต้นใหม่ด้วยหัวใจที่ให้อภัย และเมื่อพูดด้วยความรู้สึกจริง ใจเราจะเริ่มเบาขึ้น เหมือนมีก้อนหินหล่นออกจากอก ความเจ็บปวดอาจยังอยู่ แต่ความทุกข์จะค่อยๆจางลง เพราะนั่นคือจุดเริ่มต้นของการปล่อยวางที่แท้จริง